สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 17 นะครับ 17 เดือน 6 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการภาพรวมของน้องทองเป็นยังไงบ้าง คือสำหรับวันนี้นะครับ อย่างเมื่อวานเลย เมื่อวานเราได้มีการอัปเดตกันไปเนาะว่าตัวของน้องทองเนี่ยเราเชียร์หน้า buy ก็คือเรา buy กันตรงแถวๆสัก 3,386 นะครับ ตรง key นี้เลยนะครับ หากใครได้กันหน้าทุนอาจจะโดนไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้กันหรือว่าวางไว้ตามระบบก็ยังไม่โดนหน้าทุนนะครับ ยังเหลืออยู่ โอเคเนาะ อันนี้คือแผนว่าวานที่เราเล่นกันนะครับ ส่วนเทคนิคเนี่ยจริงๆ วันนี้เทคนิคไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย ก็คือเราใช้ในตัวของทฤษฎี Dow Theory หรือว่าบางคนอาจจะใช้เป็น Market Structure ก็ได้นะครับ ตรง key นี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเคยเป็นแนวต้านมาก่อนนะครับ แล้วราคาเนี่ยมีการ break out ด้วย imbalance ของแท่งนี้ เมื่อราคาย้อนกลับมาเนี่ย จุดนี้คือจุดรับแรก จุดรับแรกนะครับออฟถึงเชียร์ว่าเราควรจะเข้า buy กัน ถึงจะลงมาเยอะก็เถอะนะ มันลงมาเยอะจริงอยู่ เพราะว่าจากยอดเนี่ย มันลงมาเท่านี้ประมาณ 6,800 จุด ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน เยอะเลยแหละ แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมว่าเขาวิ่งเป็นโครงสร้างชัดเจนมากครับ มี High มี Low นะครับ มีการยก High ยก Low ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งมีการ break high นี้ได้อีกด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างในการไปต่อเรามองว่ามีค่อนข้างสูง แต่นะครับ แต่ถ้าเกิดจะมองว่ามันง่ายขนาดนั้นมันก็ง่ายเกินเนาะ ก็จะต้องให้ผมให้เผื่อไว้หน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อว่ามันเอาไม่อยู่จริง เมื่อวานเนี่ยนบมีแนะนำไปว่ามันจะเกิดคล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันก็คือ อย่างนี้คือภาพของ M3 นะครับที่เห็นเนาะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะมีตัวของ Divergence เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเขามีการทำ low ทำ lower low นะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้น เหมือนกันเลยนะครับ ลองมาดูภาพนี้ แต่ภาพนี้อาจจะกว้างหน่อย เมื่อวานเรามีพูดไว้อยู่ในค่ำคืนตอนคืนเนาะ มันจะมีการทำ low นะครับ แล้วก็ lower low ตอนนี้เหมือนแล้วนะครับ เห็นไหม ตรงนี้เป็น low นะครับ แต่อันนี้อะไรครับ RSI ยกขึ้น แต่ถ้าเขายังลงไปได้อีก หรือว่าลงมาฉลับนิดหน่อยเนี่ยเราก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะว่ายังคงมองปรับตัวขึ้นได้อยู่นะสำหรับภาพใหญ่ๆนะ ซึ่งผมให้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมแล้วกันนะ เผื่อใครที่ไม่อยากเข้าตรงนี้เลย ดูแล้วไม่สวยเลยอะไรเงี้ย ทบให้แนวรับอีกจุดหนึ่งก็คือ 3375 นะครับ จนถึง 3355 ให้ 2 คีย์นี้นะครับ ให้จำไว้ก่อน ถ้ามาถึงนะครับ ก็พิจารณาในการเข้า หรือถ้าเกิดใครอยากจะ กระจายในการเข้าเนี่ยให้อยู่ในโซนนี้แหละ ในกลุ่มก้อนนี้นะครับเพื่อพิจารณาการเข้าออเดอร์ แต่ถ้าเกิดลงไปลึกเลย สุดท้ายต้องซื้อคือราคา 30 31 3331 นะครับ 3331 ใช่ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดจะซื้อจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ควรหลุดต่ำกว่านี้แล้วนะครับ ก็แนวมองว่าแนวรับสำคัญคือบริเวณนี้นะครับ อ่ะ ในภาพของ EMA ก็ยังไม่ได้ผิดแปลกเลยนะ คือเชียร์หน้า buy สบายเลยนะครับ ในการถือตามเทรนระยะยาว ซึ่งถ้าเกิดว่ารอบนี้ได้ไปจริงๆเนี่ยโอกาสในการขึ้นไปถึงประมาณ 6,000 ที่เดิมมีนะครับ หรือถ้าเกิดว่าจะขึ้นทำให้ high ใหม่เลย ก็มองว่าเป็นไปได้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้มองถึง 3,500 อะไรนะ คือเอาแค่ตามยอดนี้ไปก่อน ส่วนใครจะถือมากกว่านั้น ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าเกิดถือก็คือการทุน หรือไม่ก็วาง SL ไว้ตามระบบ แล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เมื่อวานเรามีการอัปเดตไว้ว่าเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงเนาะว่าตัวของ EA ที่ผมใช้รันอยู่นะตอนนี้เนี่ย เมื่อวานอยู่เท่าไหร่ 20,000 เมื่อคืนตอนกลางคืนนะอยู่ 20,000 นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยกระโดดมาอีก 6,000 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง happy นะสำหรับตัวของกำไรที่เมื่อวานมันทำได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ส่วนตัวของภาพอื่นๆเนี่ยในตัวของ EA จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรนะครับ ยังเหลือฟังก์ชันในการเก็บรวบอยู่เท่าที่ผมประเมินนะตอนนี้ คือเขามีเปิดมาแหละ แต่ยังไม่ได้มีการปิดรวบนะ เพราะว่ายังไม่ถึงจุดของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคเดี๋ยวมันปิดเนี่ย เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันทีนึงว่า Profit ที่เราได้กันน่ะจะเป็นเน็ตแล้วเท่าไหร่นะครับสำหรับรอบนี้นะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันทีนึงว่าEA ของเราใช้งานได้ยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วนะครับ อันนี้ติดลบอยู่ประมาณ 17,000 เนาะ แต่ว่าเรามีตัวของ Equity อยู่ที่ประมาณ 489,000 ซึ่งยังไม่ถึง 10% ยังไม่ถึง 5% เลยด้วยซ้ำนะครับนบมองว่าค่อนข้าง safe มากๆนะครับ ก็คือเป็นการเทรดที่ปลอดภัยอ่ะ แล้วก็อาจจะได้เงินตัวของ rebate มาด้วยนะครับ แล้วก็เงินของการที่มีกำไรเล็กน้อยอย่างนี้เนาะ นบมองว่ากำไรนี่คือเล็กน้อยนะ ไม่ได้เยอะอะไรมากสำหรับผม ส่วนตัวก็เน้นไปทาง rebate ซะมากกว่า เพราะว่ามันเอาชัวร์นะครับ rebate มันได้ชัวร์แน่ๆ ยิ่งมีออเดอร์เยอะยิ่งได้เยอะนะครับ โอเคนะครับ ส่วนสินทรัพย์อื่นๆนะครับ เดี๋ยวเมื่อวานมีคนพูดถึง UJ เยอะ เดี๋ยวผมไปกันก่อน UJ เนี่ยเมื่อวานนะครับผมเชียร์ไว้ว่าควรจะเข้าซื้อเท่าไหร่ครับ นี่ 143.2 เนาะ แต่ว่าราคาไม่ลงมานะครับ เนื่องจากว่า ตรงนี้นะครับ แท่งล่าสุดเนี่ยเขาปิดเป็นอะไรครับ เป็นตัวของ engulfing ก็คือเป็นสีเขียวนะครับ ปิดเกิน 80% ของแท่งสีแดง มันก็เลยมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะเบรกขึ้นไปใหม่ หรือว่าวิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่นะสำหรับผมผมว่าค่อนข้างโอเคสำหรับ UJ ก็ แอบเชียร์อยู่นะครับ ใครที่เข้าซื้อไปแล้วก็ ยินดีด้วยนะครับ น่าจะได้ถือยาวๆแล้ว นะครับ ก็คือเบรกตัวของเส้นสีเขียวๆเอ้ยสีฟ้าๆแล้วนะครับ โอกาสที่เขาจะขึ้นต่อ มีค่อนข้างสูง ส่วนจะ break high ได้ไหมนี่ต้องติดตามกัน นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เข้ามาเหมือนกันเงี้ยเนี่ยลูกศรนบทิ้งไว้ให้หมดแล้วเนาะ ถ้าใครที่ไม่ได้เข้าจริงๆอาจจะต้อง พิจารณาครับโซนนี้แทน ก็คือมันอาจจะไม่ได้ต้อง เขาเรียกว่าต้องยอมซื้อแพง <chuckles> นะครับต้องลองซื้อแพงแล้ว ต้องยอมแล้วนะครับ 143.9 นบให้ไว้เป็นคีย์นี้แล้วกัน หรือถ้าเกิดใครต่อราคาหน่อยอยากได้แบบผมไม่เป็นไร ราคา 144 ก็ได้ ก็รอซื้อในโซนนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น demand zone นะครับ ไปไหนแล้ว ปึ๊บ อ่ะทุกช่วง เนี่ยตรงนี้จะเป็น demand zone ของ time frame 4 ชั่วโมง ถ้าเกิดย่อลงมาถึงก็ทำการเข้าซื้อในลักษณะแบบนี้นะครับ สอนมา ลงมาปุ๊บ วิ่งขึ้นไป ง่ายๆเลยนะครับสำหรับ UJ ส่วนตัวอื่นอันนี้นบยังไม่ได้ทำการบ้าน แต่ว่าถ้า UJ เขาขึ้นได้เนี่ยไอ้ฝั่งของ EU จะมีการปรับตัวลงก็ เห็นได้ชัดอยู่นะครับว่ามันมี pin bar อยู่แท่งหนึ่ง ก็อาจจะมีการปรับตัวลงในระยะสั้นๆครับ ซึ่งรอบถัดไปเนี่ยนบมองว่า EU น่าจะลงมาถึงประมาณสัก 1.143 นะครับ ในคีย์นี้ ก็มองไว้เป็น แนวรับของเขาไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่ นบยังไม่เห็นมุมมองที่มันจะไปไกลมากนักสำหรับ EU นะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยได้เชียร์ เนาะแต่ว่าที่ต้องติดตามกันเนี่ยน่าจะเป็นตัวของ Bitcoin แล้วก็พวกคริปโตนะตอนนี้นะ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยโอเคเขาขึ้นไปค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็ไปที่ประมาณสัก 108,000 ตอนนี้มีการปรับตัวลงมา ก็ เยอะอยู่ นะสำหรับ4ชั่วโมงถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่าเนี่ยจะปิดเป็น imbalance อยู่แล้ว คือถ้าเกิดว่าเขาปิดเป็นท่าทางอย่างนี้นะครับ ในอีก 7 โมงอะตอน 7 โมง ถ้าเกิดปิดเป็นหน้าอย่างนี้นะ เป็นแท่งอย่างเงี้ย โอกาสลงต่อจะมีค่อนข้างสูง นะครับ หรือว่าอาจจะออก sideway ออกข้างในกรอบบนตรง110,000 จนถึง 103,000 ทำนองนี้ก็ได้ครับ กรอบบนกรอบล่างไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าปิดหนาอย่างเงี้ย 4 ชั่วโมง ผมว่าโอกาสลงต่อค่อนข้างสูงนะครับ ก็ระมัดระวังไว้หน่อยแล้วกันสำหรับ Bitcoin ถ้าเกิดใครจะเล่น ถือใน spot หรือว่าจะเทรดอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเล่น sell เล่นได้อยู่ในระยะสั้นๆ แต่ ไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับ แนะนำว่าให้เล่นในรูปแบบของ spot แล้วก็ถือหน้า buy ยาวๆไปนะครับ จุดรับอยู่ตรง key นี้นะครับ key นี้เลย ประมาณ 105,000 กับอีก 800 นะครับ จนถึง 105,300 หรือถ้าเกิดลงมากกว่านั้นก็ 104,900 นะครับสำหรับ Bitcoin นะ ส่วน Solana ไม่มีอะไรนะครับ ก็เหมือนกันBitcoin เขาลง Solana มันก็ลงอยู่แล้วเนี่ยชัดเจนเลยเห็นไหมแดงเถือกเลย ก็วันนี้ไม่น่าจะมีข่าวอะไรมากเนาะเดี๋ยวผมดูก่อนอ๋อวันนี้มีข่าวเยนตอนเช้า ก็น่าจะส่งผลแหละครับ ชอบวันนี้มีข่าวของ JPY ตอนเช้านะครับ เยนตอนเช้าก็ประเทศญี่ปุ่นแหละ ก็อาจจะส่งผลโดยตรง ซึ่งเดี๋ยวรอดูครับ UJ เราจะบินเลยหรือเปล่า หรือว่าแดงนะครับ แต่ว่าผมว่าเชียร์หน้าบายนะ UJ ก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีหนึ่ง ส่วนตารางหุ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าเกิดใครที่ Comment มาอยากให้ผมช่วยดูหุ้น เดี๋ยวผมดูให้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องออกไปธุระก่อนนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ว่าง อาจจะโผล่มาทีนึงช่วงหัวค่ำเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะให้ผมมาก็ฝาก Comment หน่อยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝาก Comment บอกผมนิดนึงว่าโอเค เดี๋ยวมาช่วงกลางคืนหน่อยครับ หรืออะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนถัดไปครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ